สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การดูดวงชะตาโดยสายผ่านไพ่ยิปซี พบกับผม MINKGIPSY TAROT วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับท่านที่เกิดวันทั้งเจ็ด ประจำเดือนมกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะมาดูกันนะครับว่า ดวงการงานการเงิน ความรักและสุขภาพ ในช่วงเดือนมกราคมของคนที่เกิดวันทั้งเจ็ดจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นมาให้เห็นบ้าง วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับท่านที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนมกราคม เริ่มต้นขึ้นมาจากไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกที่เห็นก็คือ สถานการณ์ปัจจุบันในช่วงเดือนนั้น เป็นรูปท่อนไม้ขึ้นมา ไพ่ที่เห็นก็คือท่อนไม้หรือเสาหลักสี่หลัก ซึ่งจะหมายถึงความมั่นคง เสาหลักสี่หลักก็คือความมั่นคงในอาชีพการงาน ส่วนมากแล้วคนที่ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็จะมีอาชีพการงานที่มั่นคง คือทำงานที่ใดก็ทำอยู่ที่นั่นนาน เป็นสิบปียี่สิบปีคืออยู่ยาวเลย เสาหลักสี่หลักคือความมั่นคงหรือความสำเร็จในอาชีพการงานสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ยในเดือนธันในเดือนมกราเนี่ยก็จะมีเกณฑ์เริ่มงานใหม่หรือทำงานที่ใดก็จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง หรือบางคนก็ได้บรรจุงานใหม่หรือเปิดบริษัทห้างร้านใหม่ จะสังเกตจากในภาพเป็นรูปคนกำลังยืนเฉลิมฉลอง มีช่อมะกอกกิ่งลอเรลซึ่งหมายถึงความสำเร็จในอาชีพการงาน เรียกว่าดวงช่วงเริ่มต้นปีเดือนแรกเลยก็ดวงกำลังขึ้นจะมีความสำเร็จในอาชีพการงานเป็นอย่างดี อย่างไพ่ใบถัดไปก็เป็นไพ่ใบใหญ่ The Chariot ก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต คือคนที่ได้ไพ่ใบใหญ่ขึ้นมา ปิดตัวนี่ก็จะหมายถึงสถานการณ์รอบด้านสภาวะรอบตัว ที่มีผลกระทบต่อเจ้าชาเจ้าชะตาโดยตรง คือถ้าเป็นไพ่ดีก็ดีไปเลยอย่างที่ได้นี่ Chariot หมายถึงดวงกำลังขึ้น การเดินทางของชีวิตกำลังจะถึงจุดมุ่งหมาย คือความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม ม้าศึกที่เห็นก็มีพลังอำนาจเป็นม้าศึกก็คือสีขาวสีดำคือตัวสฟิงค์ขาวดำ จะให้พลังอำนาจทั้งบุญทั้งบูคือฝ่ายดีฝ่ายชั่วตัวเดียวกันนะตัวเราก็มีหน้าที่คอยควบคุมประคับประคองเหมือนควบคุมสายบางเหียนไม่ให้หลุดออกไปนอกเส้นทาง เพราะว่าดวงชะตาเขาบอกการเดินทางนี่สำคัญก็คือถ้าไม่หลุดออกนอกเส้นทางคือถึง ถึงเป้าหมายชัดเจนสำเร็จแน่ คนที่ได้ไพ่นี้เหมาะกับอาชีพทหารตำรวจหรือคนที่ทำด้านการขนส่ง แต่ส่วนมากผมจะเจอทหารนะถ้าเป็นไพ่ Chariot หรือบางท่านก็ทำอาชีพขนส่ง อาชีพเกี่ยวกับเดินทางเกี่ยวกับรถแม้กระทั่งขนส่งทางอากาศ ก็จะให้โชคในด้านการดำเนินชีวิต ส่วน ใบถัดไปนี่ก็จะเป็นรูปคนหรือเด็กถือท่อนไม้นี่หมายถึงการเริ่มงานใหม่หรือบางคนก็ ทายว่าปีนี้จะมีเกณฑ์เดินทางหรือออกไปทำงานไกลบ้านบางคนรวมทั้งไปทำงานอยู่ต่างประเทศด้วย บางคนก็ไปเป็นเด็กเรียนนักเรียนนักเรียนประจำตั้งแต่วัยเด็ก ไปเรียนไกลบ้านไปเรียนอยู่ต่างประเทศดูแลตัวเอง อันนี้เป็นไพ่ที่ให้โชคเกี่ยวกับการเดินทางไกล ส่วนดวงชะตาที่ผ่านมาเนี่ยไพ่ที่มารองรับนี่ก็เป็นรูปคนถูกแขวนคนถูกแขวนก็หมายถึงช่วงปีที่ผ่านมานี่คนที่เกิดวันเสาร์อาจจะดวงตกหน่อย คนห้อยหัวไปถึงการสูญเสียหรือเป็นช่วงที่ชีวิตที่แขวนนิ่งอยู่กับที่ในภาพนี่เป็นรูปเทพโอดินเขาแขวนตัวเองไว้กับกิ่งไม้ต้นไม้นี่เป็นต้นไม้ของโลก รากของต้นไม้ลงไปยังปรโลกคือโลกใต้พิภพ ในเทเทพโอดินเขาก็ยอมแลกด้วยชีวิตคือเอาตัวเองไปแขวนไว้ เพื่อที่จะเป็นการบูชายันเพื่อจะค้นพบความเป็นอมตะหรือหลุดพ้น จนในที่สุดเขาก็ใกล้ตายแล้วแหละแต่เขาไปบังเอิญในตำนานเขาบอกไปพบกับคาถาที่แกะไว้ที่หิน แกก็ท่องคาถานี้ขึ้นมาแกก็เลยหลุดพ้นกลายเป็นอมตะ เทพโอดินในตำนานก็นี่เขาไพ่หมอดูได้เหมือนกันว่ามีจิตใต้สำนึกสามัญสำนึกขาไขว้กันเป็นรูปสามเหลี่ยมตกลงใต้สำนึกแล้วก็เหนือสำนึก คนที่ได้ไพ่นี้ก็สามารถเป็นหมอดูได้หรือมีจิต สัมผัส ที่แม่นยำก็คือเทพโอดินบางวิชาก็มีวิชาโอดินอายดูดวงด้วยลูกแก้วอย่างเงี้ย ส่วนด้านความรักนี่จะไม่ค่อยให้โชคถ้าคนห้อยหัวอย่างเงี้ย ก็หมายถึงความรักที่ไม่ลงตัวผิดหวังอกหักหรือต้องแลกแลกด้วยบางสิ่งบางอย่าง การแลกเปลี่ยนความรักเขาต้องเฝ้าต้องรอนานหน่อย ส่วนไพ่ใบถัดไปนี่เป็นถ้วยใบที่สวยที่สุด ในกระบวนไพ่รูปถ้วยทั้งหมดถ้วยเบอร์หนึ่งในภาพเป็นรูปมือลอยโผล่มาจากก้อนเมฆถือถ้วยขึ้นมา มีน้ำพุไหลเอ่อล้นไปรวมกันในสระบัว สระบัวหมายถึงความสงบร่มเย็นทางจิตใจนกพิราบคาบศิลานศักดิ์สิทธิ์กลับมายังรวงรัง ความหมายของไพ่ใบนี้ก็หมายถึง ท่านที่เกิดวันเสาร์นี้จะมีเกณฑ์พบรักใหม่ได้ในช่วงกลางเดือนหรือตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคมเป็นต้นไปนี่ก็มีเกณฑ์พบรักที่ถูกใจ มันเป็นถ้วยเบอร์หนึ่งเป็นรักที่บริสุทธิ์ได้ เข้าจะมีความรักเข้ามา โดยเฉพาะ ไพ่ใบถัดไปนี่ก็เป็น The Devil ซึ่งเป็น ไพ่ที่ให้พลังอำนาจในทาง โลกียสุขหรือหมายถึง Sex Money Power คือพลังงานจักรวาล Sex คือสุขภาพดี Money คือพลังอำนาจกระแสเงินสด Power คืออิทธิพล คนที่ได้ไพ่นี้ก็มีอำนาจในตัวเองโดยเฉพาะผู้หญิงที่ได้ไพ่นี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของอวัยวะเพศของผู้หญิง อันนี้เป็นเทพในตำนานก็เรียกเทพพระเจ้าหน้าแพะหรือแพนนะ ชื่อว่าแพนเป็นเทพที่ผลักดันให้มนุษย์ดิ้นรนไขว่คว้าความปรารถนาถ้าเทียบกับโหราศาสตร์ไทยก็เหมือนดาวราหูซึ่งเป็นให้โชคทางโลกียสุข เป็นพี่ใหญ่ใจดีก็เป็นหมายถึงมีพลังอำนาจเจ้าชะตาก็จะประสบประสบความสำเร็จในทางโลกทรัพย์สมบัติเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้น ในภาพเป็นรูปชายหนุ่มหญิงสาวเปลือยกายไร้เสื้อผ้าผ่อนปิดบังในมือทั้งสองของเขาว่างเปล่าสามารถเอาโซ่ที่ คล้องอยู่ออกจากคอได้แต่ไม่สามารถเอาออกได้อีกเพราะติดเขาที่งอกอยู่ก็คือตกอยู่ใต้อำนาจปีศาจตนนี้แล้ว คนที่ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาส่วนมากก็ ด้านความรักก็ จะมีเสน่ห์ถ้าผู้หญิงได้ไพ่ใบนี้เรียกเสน่หาเย้ายวนใจเป็นพิเศษ ใครเห็นก็รักก็หลงทั้งรักทั้งหลงหรือบางคนก็มีมีไฝอยู่ในที่ลับนะเป็นไพ่ ดึงดูดเพศตรงข้ามอย่างไพ่ใบถัดไปก็เป็น The Moon ชะตาชีวิตได้ไพ่ The Moon นี่ก็ดวงชะตาจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงของชีวิตคือไพ่ใบใหญ่นี่เขาจะขึ้นต้นด้วยว่า The เนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนบางคนก็เปลี่ยนงานย้ายงานย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย The Moon หมายถึงการโยกย้าย ในช่วงต้นปีเลยก็คือ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบมกราคมก็จะมีการโยกย้ายหรือบางคนก็ย้ายตั้งแต่ต้นเดือนเลย ย้ายบ้านย้ายห้องเปลี่ยน สิ่งแวดล้อมบางคนก็เปลี่ยนแฟนใหม่ความรัก เป็นเดทขึ้นมาเดทก็คือการสิ้นสุดหรือจุดเปลี่ยนของชีวิต อันนี้เป็นไพ่ถ้าสังเกตดูดีๆก็คือระหว่างเสาหินหลักสองต้นเนี่ยเมื่อกี้ก็จะเป็นดวงจันทร์นะ ไพ่มันต่อเนื่องกัน เสาหินหลัก เสาหินหลักสองต้นเป็นดวงจันทร์อันนี้เป็นดวงอาทิตย์ ก็หมายถึงมืดมาสว่างไปก็จะพบกับ การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเดทก็หมายถึงการสิ้นสุดของความทุกข์หรือที่สุดของความทุกข์บางคนก็มองเห็นธาตุแท้ตัวจริงเสียงจริงอะไรเงี้ย ความหมายของเดท สำหรับอาชีพการงานที่บอกไปก็คือคนที่ทำงานอยู่กับความทุกข์ความร้อนของเน่าของเสียแก๊สไฟเคมี บางคนก็เปิดร้านขายแก๊สเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันหรือบางคนก็เคมีก็เภสัชเปิดร้านขายยาหรือบางคนก็ทำงานอยู่ในโรงโรงพยาบาลเป็นแพทย์เป็นทันแผนกทันตกรรมกระดูกและฟันหรือเป็นแพทย์เป็นหมอผ่าตัด คนได้ไพ่เดทจะเกี่ยวกับเลือดของเน่าของเสียความทุกข์ความร้อนแม้กระทั่งอาชีพตำรวจคือเราไปแจ้งความร้องทุกข์ในขึ้นโรงพักเดทคือความทุกข์ความร้อน คนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็จะเป็นทุกขลาภคือมีทุกข์ก่อนแล้วจะมีโชคลาภตามมาภายหลัง โดยเฉพาะไพ่ใบถัดไปนี่เป็นไพ่ The Empress คือดวงชะตานี่สิริมงคลต่างๆเขาบอกตกอยู่กับภรรยาให้รักษาภรรยาไว้ให้ดี ผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้ก็เรียกดวงส่งเสริมสามีคือชายใดถ้าหยิบได้ไพ่ใบนี้ก็ทายว่าดวงนารีอุปถัมภ์ นั้นอย่างที่บอกไปว่าสิริมงคลต่างๆก็ตกอยู่อยู่กับภรรยาถึงแม้เขาไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับอาชีพหรือหน้าที่การงานของเราเลยเขาก็ทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้ นั่นคือไพ่ใบใหญ่ ก็จะเห็นว่าดวงชะตาเนี่ยมีไพ่ใบใหญ่ขึ้นมาในตำแหน่งอนาคตก็คือ Devil ซึ่งเป็นเทพที่มาบันดาลโชคลาภทางโลก Chariot แล้วก็ Hangman The Moon ก็เป็นไพ่ใบใหญ่ Death แล้วก็ The Empress นั้นผมนับไพ่ใบใหญ่นี่ขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบอ่ะสิบใบเป็นไพ่ใบใหญ่ซะหกใบคือเกินครึ่งคนที่ได้ไพ่ใบใหญ่เยอะมากขนาดเนี้ยไม่ว่าจะมีปัญหาหรือการขัดแย้งในเรื่องงานก็เป็นช่วงสั้นๆบางคนก็จะหยุดพักลาพักร้อนหยุดพักไปพักร้อนสบายๆเปลี่ยนแปลงชีวิตได้หรือบางคนแม้กระทั่งจะลาออกเลิกจากงานประจำออกมาสร้างกิจการเปิดบริษัทร้านค้าเองก็สามารถประสบความสำเร็จได้เพราะมีไพ่ใบใหญ่ขึ้นมา นี่คือดวงของท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับประจำเดือนมกราในปีหน้าเนี่ยที่จะมาถึงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูดวง ติดตามการดูดวงชะตาโดยสายผ่านไพ่ยิปซีพบกับผม MINKGIPSY TAROT ได้ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ